เอา ไปมึงอ่ะมึงอ่ะ ไม่ใช่แล้วพี่ก็เป็นไร เบาเบาเบา อืม ห้าวห้าวจัด อ่านอ่านอ่านมึงเอาโทรศัพท์มาดิอ่าน ได้พี่พี่ พี่จับไว้ก่อนอ่านโทร มึงอะโทรมึงอะโทร ตั้งแต่ตรงนู้นแล้วค่ะหนูตามมาอยู่คันนู้นอะ ใช่พี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเมามันเมาตั้งแต่นู้นแล้วพี่ พี่พี่ช่วยจับก่อน อ่าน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 เอาอ่านเอาโทรศัพท์มานี่อ่านอ่านอ่าน อ่าน ครับครับครับ พ่อ
มันมีรถเลี้ยวเขาเหมือนกับจะแซงหรือไม่แซงเนี่ยผมก็ชะลอ พอผมชะลอเสร็จปุ๊บเขาอะคล่อมเส้นมาแต่เขาไม่ยอมกลับเข้าเลนตัวเองแล้วเขาก็มาจอดถามว่าเป็นอะไร
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าพี่เมาพี่กลับบ้านไปเถอะ
คือเปิดเปิดหน้าต่างเปิดกระจกมา
เขาอะลงมา
อ๋อลงมาฮะ
ผมเปิดกระจกลง ผมก็คือว่ารถเข้ามามันจะชนรถผมแล้ว ผมก็หักออกนิดนึงคือหัวรถอะจะชนกันก็เอียงออก เขาก็เปิดประตูลงมาเลยเขาถามว่าเป็นแล้ว
อ่า
แล้วก็เปิดประตูกระแทกใส่แล้วเขาก็ทุบกระจกหน้ารถผมอ่ะ มันพับเข้ามา ครั้งแรกผมก็บอกไม่เป็นไรเขาบอกว่าพี่เมาพี่กลับบ้านไปเถอะ ทีเนี้ยเขาเหมือนกับ จะกลับไม่กลับแหละเขาก็
จะมีเรื่องกับเราให้ได้
ใช่เขาก็ถามว่าแล้วมึงเป็นอะไรเขาก็เปิด ประตูรถอะกระแทกอีกสองทีแล้วเขาก็
ใส่เราเลย
ใส่มาเลย ใส่มาเลยน้องชายผมนั่งข้างน้องชายผมก็
เขาเมาเยอะเหรอ
หนัก
โหหนักเลยนะ
หนักมาก แล้วทีเนี้ยผมหลุดออกจากประตูได้ผมก็ไปฟัดกับเขา แล้วทีเนี้ยเขาล้มลงล้มลงผมก็กดคอเขาไว้กับน้องชายเนี่ยกด
อืม เออเออ
ไม่ได้ทำร้ายเขาเยอะนะ
แค่กดไว้เฉย
ใช่ครับแล้วผมก็เรียกบอกคนที่เขาเห็นว่า แจ้งตำรวจให้ผมหน่อยเขาเมา
ๆเออ